สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่าน ที่มีจิตใจมักการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิวลูกสาว สิย้ายค่ายไปอยู่กับอาจารย์ปัญญาครับ ทางเพชรบูรณ์ นี่ตัวตนเพิ่น ที่ได้ส่งให้เพิ่นครับ ส่งจริงครับ ตัวเมียตัวสุดท้ายครับ ที่พร้อมผสม นอกนั้นก็จะเหลืออยู่อายุ 3 เดือนกว่าๆ 4 เดือน เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ ตัวนี้ครับ พ่อพันธุ์ครับ อยู่ทางใต้เนี่ย แม่มันก็ยังฟักไข่อยู่ครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกๆ เลยครับ บ่ได้ลงยูทูบไปสังชุดนี้ ลิ้นดอกๆ ชุดนี้ พ่อแม่ก็จะประมาณนี้แหละครับ สายวิ่งคู่ โผนคู่สักหน่อย กำลังฟักไข่อยู่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบักมิตรภาพนี่ครับ กับลูกสาวอาชา ชุดแรกก็ฟักมีเชื้อแล้วครับ ผู้ใดสนใจก็โทรกิ้งก้างแกลบแกบกันเข้ามาครับ ราคาก็มาคุยกันอยู่หน้างานเลยครับ ยังบ่ทันไข่อยู่ครับ รอบสองก็ได้ อ้ายชายเพิ่นผสมอยู่บ้านครับชุดนี้ ตัวเมียก็ตัวสุดท้ายเลยครับเด้อ ที่พร้อมผสมนะ หมดแล้วครับบัดนี้ บ่หลายครับนกอยู่นี่ อันนี้นกเขาแขกนะ แม่มือปืน สำหรับนกไอ้พร้อมฝึกก็มีอยู่ครับ เดี๋ยวนี้มีอยู่สามตัว อายุดีๆ พร้อมเอาไปฝึก ขันดี ลิ้นดีแล้วครับ ประสบการณ์ออกป่ายังบ่มี หากะฝึกแต่ในเฮือนครับ หากะเริ่มขัน ตัวตนก็จะประมาณนี้แหละครับนี่ มีโผน มีวิ่งครับ อีกตัวหนึ่งอะฮะ ซูมให้เบิ่ง กำลังหิว หิวใหญ่ๆ ขนาดเลยตัวหนึ่ง เจ็บขาครับตัวนี้ โผนลักหลุด เจ็บขา เย็กซุบเย็กซุบอยู่ นกกำลังลิ้น หิวอย่างใหญ่ <laughs> นกก็ได้ โอ้ย กับอีกตัวหนึ่งก็อยู่นานำผมครับ กำลังฝึกอยู่ตัวนั้นครับ ขันดี เริ่มออกป่าแน่แล้วครับ แต่ยังบ่ทันได้เชลยตัวนั้นแหละ อายุก็รุ่นราวคราวๆ เดียวกัน ใกล้ๆ กันครับ นกอายุดีครับ พอดีฝึกครับ ราคาก็โทรมาสอบถามหน้างานได้เลยครับ ผู้ใดสนใจก็ได้ สิบ่เว้าลงไปในนี้เลยครับเด้อ มันยากครับ เว้าอยู่ในนี้ ถ้าโทรมาคุยกันสิได้รายละเอียดกว่านี้ครับ รีวิวนกก่อนจะส่งครับ ตัวนี้ตัวเมียครับ โผนคู่วิ่งคู่ครับ ตัวนี้เสียงกลางลงครับนี่ นกตัวนี้ริ้วหลายครับ ริ้วจะว่าได้ริ้วห้อย ตัวแรกครับ มื้อนี้ เอามาเบิ่งตัวที่สองครับ ที่สิส่งอีกตัวหนึ่งกับตัวนี้ครับ คู่หลายๆ ครับ ที่ส่งไปให้อาจารย์ทางในจังหวัดนครปฐมครับ สองตัวครับ เสียงกลางครับ นี่ก็ได้ สองตัวในเสียงกลางขึ้นทั้งหมดครับ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ เบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผม อีกตัวหนึ่งก็จะ ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นนกเสียงเล็กครับตัวนี้ นกนี้ก็ได้ส่งไปทางจังหวัดนคร อยู่ที่ใดเนาะ อยุธยาครับ ตัวนี้บ่ผิด ส่งไปอยุธยาครับ มีอยู่สี่ตัวครับ ส่งไปครับ ส่วนตัวนี้ก็นกพร้อมฝึกครับ ตัวนี้อายุได้แล้วตัวนี้ มันยังบ่ทันได้ฝึก ส่วนสองกรงติดกันนกผมซ้ำไว้ลิ้นเองครับอันนั้น เอามาเบิ่งนกที่เหลือกันเลยครับ ตัวนี้เสียงน้อยครับ ตัวนี้เสียงเล็กครับ นกไม้ครับ ตัวนี้นกพร้อมฝึกผมครับ ตัวนี้อายุปีกว่าแล้ว นิ้วบ่อยากดีครับ นิ้วมันไปขัดกับเหล็กเป็นงอๆ ตัวนี้ผมสิไว้ฝึกไว้ลิ้นเองครับ บ่กล้าแบ่งครับตัวนี้ เบิ่งนก เมื่อเช้านี่ผม โอ้ย เสียดายครับอาจารย์ เมื่อเช้านี่ ตัวนี้ก็ฟักให้ลูก ให้ลูกชายบักให้มิตรภาพครับ ได้หลายวันแล้ว ส่วนตัวนี้ที่มื้อเช้านี่รถสะลูกถิ่มครับ ตัวนี้ ตายหมดเลย ลูกสองตัวก็ออกได้สองมื้อ สะตกลงมานอนหนาวอยู่พี้ตายเลย มาตะต่อนกปัดแปะเขาหล่ออยู่ โอ้ย นกเขาแขกสองตัวนี่เฮ็ดเวียกผมขนาดเลย ยังเหลืออยู่ไข่อีกชุดหนึ่งครับ สองหน่วยครับ ลูกชายบักรีเทิร์นครับตัวนี้ ก็ได้ตัวเดียวครับ ไข่สามเทื่อสี่เทื่อก็ได้ตัวเดียว ชุดนี้ออกมาสองตัว แม่มือปืนสะถิ่ม เสร็จคือเก่า บ่ได้ครับ เอารออีกชุดนี้ครับ พร้อมฝึกแต่ยังบ่ทันได้เก่ง ขันบ่อยากเก่งตัวนะ เอามาเบิ่งหน้าตามันเป็นอะไร ตัวนี้ก็ได้เสียงกลางครับตัวนี้ เบิ่ง ซูมเบิ่งก่อน ในกรงเขียวๆ เสียงกลาง นกอายุได้นะครับ ปีปลายแล้วได้ครับ บ่ค่อยขันในเถียงครับตัวนี้ เดี๋ยวสิลองฝึกอยู่ป่าเบิ่งมันสิขันอยู่บ่ อายุได้แล้วครับ ส่วนตัวนี้นกมาเลย์ครับ เสียงกลางครับ นกลงดินแล้วครับนี่ ขันและลิ้นและตัวนี้ ผู้ใดสนใจก็โทรมาครับ กิ้งก้างกระแลบแก๊บกันเข้ามาครับ ราคาก็บ่แพงอย่างที่คิดหรอกครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้สามกุ๊กครับตัวนี้ ใผอยากได้ก็โทรมาพูดคุยกันครับ สอบถามราคาได้ครับ ตัวนี้สามกุ๊ก เกือบเต็ม ติดอยู่คำเดียวครับ บ่เต็ม เกือบ ตัวนี้ก็นกพร้อมฝึกอีกตัวหนึ่งครับ เสียงกลาง ริ้วก็หลายครับ ตัวนี้ เรียกลากๆ ตัวนี้ยังบ่ได้ออกฝึกครับ ขันเก่งคู่แล้วครับ จดคู่แล้ว แต่ยังบ่ทันออกฝึก ฝึกซะก่อนครับตัวนี้ ย้านมันบ่เป็น อันนี้ลูกชายบัก ปตท. ครับ ตัวนี้ขันคู่แน่แล้วครับ เริ่มลิ้นแล้ว อายุก็ 3 เดือนเศษๆ ตัวนี้ เริ่มขันแล้ว ผู้สองกุ๊กครับตัวนี้ สองกุ๊กห้อย ส่วนตัวนี้ก็ลูกนกครับ อายุเดือนกว่า คอลายกำลังออกครับตัวนี้ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยครับตัวนี้ สองเท่าครับ บ่รวมส่งครับตัวนี้ คู่นี้ครับ อันนี้นี่เห็นขันคู่แล้วครับ แต่จักสิเป็นผู้หรือแม่ยัง 50-50 สงสัยครับ นกตัวนี้ขันคู่แล้ว ตัวนี้เธอนิสัยเหมือนนกแม่ น่าจะเป็นนกแม่ครับ ผู้ใดอยากได้นกแม่อายุ 3 เดือนกว่าๆ 3-4 เดือน มีอยู่ครับนี่ ส่วนตัวนี้ลูกบักรีเทิร์นครับ ลูกเทิร์น ลูกโทนครับตัวนี้ เหลือได้ตัวเดียวนี่แหละ ที่เพาะมาตายแล้ว แค่น้องมันสองตัวก็ได้ นกเขาสวานี่ ตัวนั้นก็ลูกบัก ปตท. ครับ น่าจะเป็นตัวเมียครับตัวนั้น ใผสนใจตัวเมียก็โทรมาได้ครับ ตัวนี้สองกุ๊กเสียงน้อยคือพ่อครับ แต่เป็นสองกุ๊กครับตัวนี้ ลูกชาย ปตท. มีคู่อ้างครับตัวนี้ แต่สิเป็นผู้หรือแม่ยังบ่จัก 50-50 ตัวนี้ กับตัวนั้นเนี่ยขันคู่แล้วครับ เริ่มลิ้นแล้ว แต่คอลายกำลังขึ้นเต็ม ส่วนตัวนี้ตัวเมียที่ส่งมื้อแลงครับ ไปทางไอ้เพชรบูรณ์ครับ ตัวนี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดสาย ไปเฮ็ดผสมกับนกป่าครับ เดี๋ยวผมสิให้ฟังคารมมันเด้อครับเด้อ ผมถ่ายครบก่อน กับตัวนี้ก็นกฝึกครับ บักริ้วผมมาแล้วครับ ตัวนี้เสียงกลางขึ้นไปหาใหญ่ ออกฝึกหลายเทื่อเก่งแล้วครับ ย้ายไม้สองกะกูเหิงกะขันนะครับ ยังบ่ได้ไม้สามตัวนั้นแหละ มาเบิ่งนกไปต่อไป ส่วนตัวนี้ก็บัก ปตท. ครับ กำลังจับคู่กันกับแม่ตัวเก่าครับ ตัวเมียตัวเก่าที่อยู่นำกัน ที่ลูกมันที่เหลือๆ นี่ละ ลิ้นทุกโตครับ ลูกมันผมเบิ่ง ได้อายุให้จวดจ๊าดเลยแหละครับ ตัวเมียครับ โอเคครับ ได้เวลาจับนกเข้ากรงแล้วครับ ตัวแรก นี่ส่งไปให้อาจารย์ทางนครนายกครับ ตัวนี้ นกตัวนี้ นกซำครับ อายุ 3 เดือนกว่าแล้วครับ ตัวนี้ แบ่งปันกันไปเลี้ยงครับ ตัวตนก็จะประมาณนี้แหละครับ บ่แม่นนกขี้ถิ่นขี้เหร่เด้อครับเด้อ นกก็ได้ ตัวตนก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ บ่เฮปานใดครับ เชื่องๆ ครับ 3 เดือนกว่าแล้วครับ ขึ้นกรงก็ได้ เสียงน้อยครับตัวนี้ แบ่งปันครับ จับเข้ากรงเลยครับผม นกก็บ่อยากอ้วนปานใดครับตัวนี้ ป่านี้หมายเป็นต่อนะครับเด้อ รุ่นที่อันขายไปกับตัวไอ้มาได้เดือนหนึ่ง ขันคู่แล้วล่ะครับ ตัวตนนกอะ ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ นกตัวนี้ ตัวน้อยๆ ครับ เล็บมันยังอยู่ครบครับ สมบูรณ์นก 3 เดือนกว่าแล้วครับ ตัวนี้ อายุกรง นกซำครับ เสียงน้อยคู่หันๆ นะครับ เร็วครับนกตัวนี้ โอเคครับ จับเข้ากล้องครับ ได้เวลาแล้ว 5 โมงกว่าๆ แล้วครับ รถเพิ่นสิมา 6 โมงครับ ไปแล้วครับ จะเป็นลูกเพิ่นไทยว่าอยู่ไอ้พุ้นละ จากเกาะโพอย่างเพิ่นนี่ จากตำบลเกาะโพ นครนายกครับผม หมายนี้หมายเป็นต่อเด้อครับเด้อ ผมได้มาขึ้นเร็วทุกตัวครับ หมาย อยู่นำนก นกบ่อยากสมบูรณ์ปานใดตัว เพราะว่าผมให้กินแต่ข้าวเปลือกครับ ผมเลี้ยงเอาเวลาครับ อยู่บ้านผม ผมเลี้ยงนก ผมบ่ได้เลี้ยงเอาอันนั้นครับ เป็นปีเพื่อผมจะได้ออกฝึกครับ นกแต่ละตัว หมายเป็นต่อครับ เรียบร้อยครับ ทางครับ เก็บไปหนึ่งตัวครับ ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองเป็นนกตัวเมียนะครับเด้อ ตัวนี้นี่เสียงกลางลงครับ ผมฟังคักๆ แล้วมื้อนี้มันขันเลย ขันมันเรียกเลยครับ พร้อมผสมครับ ตัวนี้นกแม่ สายมีวิงคู่ มีโผนแน่ครับ เว้ายาโผนเลย ตกใจกองบ่ <laughs> นกงามครับ สมบูรณ์ จมูกไอ้ต่ำกรงเหล็ก มีรอยแน่นิดเดียวครับ เดี๋ยวก็หายครับ นกตัวนี้ เอามาจากบ้านมาอยู่นาก็หลิ้นเลยครับนี่ ตำเบิ่งนกกันนะครับเด้อนี่ เบิ่งเตอต้นหางก็จะหักแน่สักหน่อยเด้อ เดี๋ยวจับกันกันเลยครับผม ครับ ได้นกพร้อมผสม มันเหลือแต่นกอายุวัง 3-4 เดือนเด้อครับเด้อ บัดนี้นกแม่ครับ สูงสุดก็ประมาณ 4 เดือนนี่แหละ ส่วนมากจะเป็น 3 เดือนนั่นแหละ 3 เดือนกว่าๆ ครับ นกแม่ แต่นกพร้อมผสมนี่ ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ นอกจากสิเอาแม่พันธุ์ไปเลย <laughs> เอาแม่พันธุ์ไปเลยสิ ยังว่า เอาเบิ่งตัวตนครับ นกงามครับ มีจมูก มีรอยตำหนินิดหน่อยครับ เพิ่นไปขังใส่กรงเหล็กไว้ช่วงหนึ่งนะ แยกออกไปอยู่กรงเหล็กครับ เล็บเลิบนิ้วอยู่ครบสมบูรณ์นะครับเด้อ นกกะโตใหญ่ครับ จับเต็มกำครับ หางครับ หางก็จะเป็นประมาณนี้แหละ หักๆ เนี่ยเด้ออาจารย์เด้อ หาง นกแม่ครับ พร้อมผสมครับตัวนี้ สิเดินทางไปอยู่ไสน้อนี่ เบิ่งก่อน เพชรบูรณ์ครับตัวนี้ ไปเป็นลูกสาวเพิ่นอยู่เพชรบูรณ์ครับ เอ้า ร่ำๆ รวยๆ โชคหมานไปอยู่นำค่ายอันช่องอาจารย์ปัญญาครับ อาจารย์ปัญญานกเขาใหญ่ สายภูเขาครับ ผู้ใดอันนั้นก็ถ้าไปเบิ่งไปติดตามนำเพิ่นนะครับเด้อ ช่องเพิ่นก็มีช่องยูทูบคือกันครับ เพิ่นจะเล่นสายภูครับ อาจารย์ปัญญาสายภูครับ ต่อนกคือกันครับ ตัวนี้จะไปเป็นลูกสาวเพิ่นเด้ออาจารย์เด้อ ไปเลี้ยงไปเกือไปแยงไปทอมเอาครับ บ่เหิงก็เทียบผสมเลยครับ พร้อมผสมนะครับ ตัวนี้ จวด 100% ครับผม หมดครับ นกพร้อมผสมครับ เหลือแต่แม่พันธุ์นะครับ ได้จากใดก็ได้ แม่พันธุ์ก็ขาย ถ้าราคาได้กันครับ ส่วนมากก็เป็นลูกมันละ เหลือแต่ลูก ลูกสาวบัก ปตท. ครับ เหลือ แต่พ่อนี้แม่นี้นะ ตัวสุดท้ายครับ ผมบ่ได้หลิ้นลงคลิป เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงแรกๆ ก็เอามาหลิ้นธรรมดาครับ บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดวิดีโอ เฮ็ดช่องยูทูบครับ ช่วงนั้นหลิ้นม่วนๆ ครับ นกก็เลยบ่ได้เอามาหลิ้น แต่ตอนนี้ก็ยัง พ่อกับแม่นี้ก็ยังฟักไข่อยู่เด้ออาจารย์เด้อ ไข่มีใบหนึ่งครับ ผมไปเช็คเบิ่งวานนี้ อ้ายเพิ่นไปอยู่บ้าน จักสิมีเชื้อหรือบ่มีเชื้อ อ้ายเพิ่นว่าดำอยู่ เพิ่นว่า แสดงว่ามีเชื้ออยู่ มีใบหนึ่งครับเชื้อ ไข่ออกมาใบเดียว แต่ของผมเมื่อเช้านี่ โอ้ ลูกบักลีเทิร์น ให้นกเขาแขกฟัก เขี่ยลูกถิ่มลง ตายหมด มันก็ออกมาได้มื้อหนึ่ง มื้อที่สอง บ่รอดครับ อากาศหนาว เขี่ยลูกลงมา มาแต่ต่อนกไป พัดนอนกองกันอยู่ โอ้ เสียดายเด้ เฮ็ดยากครับนกช่วงนี้ หน้าหนาว จักมันแนวใด เพิ่นจะเขี่ยลูกถิ่มสองชุดนะครับ มันเขี่ยถิ่มนกเขาแขกตัวนี้ บ่ได้เลย ได้ตัวเดียว ผสมสามชุดได้ตัวเดียว ความออกมาคู่กันเลยครับ มื้อนี้หั่น นกเขาแขกบ่รับผิดชอบงานเลย โอ้ย อย่างใหญ่เลย บ่ได้เลย แต่ผสมเอาใหม่แล้วได้ตัวเดียว เฮ็ดยากครับ ลูกบักรีเทิร์น ส่วนมากจะได้แต่ตัวเดียว ที่นี่ได้เทื่อเดียวน่ะ สองตัว แต่ลูกของบักมิตรภาพมีเชื้อครับ สองใบแล้วครับ รออีกบ่นานก็คือสิออกมาครับ เอากล่องสุดท้ายครับบัดนี้ เดี๋ยวไปเอานกมาก่อนครับผม นกเชลยนกป่าเด้อครับเด้อบัดนี้ เอามาแล้วครับ กล่องสุดท้ายครับนี่ คือบ่มีฮอดแฮงแนวใด บ่ได้กินเหยื่อบ่ตัวนี้ เบิ่งคือกินอันนั้นอยู่ คืออาหารก็คือกินอยู่ หากก็ได้ 3-4 มื้อครับ ตัวนี้ ตัวเสียงกลางต่อได้หล้าสุดครับ เดี๋ยวผมจับมันก่อน มันสิเป็นตาลอดอยู่บ่ คือใด เดี๋ยวเพิ่นก็สิเว้าว่า โอ้ย บ่ให้นะมา ผมจับเบิ่งก่อนครับ เป็นตาลอด เป็นตาไปต่อได้อยู่บ่ คือใด กินเหยื่อกินอาหารบ่ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็คือพร้อมเพรียงเรียงหน้าอยู่ จับมันก่อน กินอาหารอยู่บ่ บ่กินอาหารครับ โอ้ เฮ็ดจั่งใดน้อ ได้ 3 มื้อ 4 มื้อแล้วเด้ครับ นกตัวนี้ บ่กินเหยื่อครับ สิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวผมกรอกอาหารเบิ่งก่อนครับ โอเคครับ ตัวนี้บ่กินเหยื่อครับ บ่กล้าเอาให้ครับ ย้านมันตายครับ เดี๋ยวผมสิลองโทรกับผู้เจ้าเพิ่นเบิ่ง ผมสิเปลี่ยนตัวใหม่ให้ครับ เพิ่นสิเอาบ่ตอนนั้นแหละ ผมสิให้ตัวที่ดีกว่านี้อีกครับ เอานกไอ้นกซ้ำผมเลย ผมสิให้เพิ่นไปครับ เพิ่นเคยสั่งนกนำผมมาเทื่อหนึ่งแล้ว ตัวนี้ผมเช็คเบิ่งแล้วมันบ่ค่อยกินอาหาร มันอยากจ่อยครับ ผมย้านมันไป ย้านมันตาย ย้านถืกติแนวนั้นอันนี้ บ่ตัดสินใจบ่ให้ครับ บ่ดีบ่ให้ครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ครับ ตัวนี้คู่หลายครับ ตัวนี้ ผมต่อมาได้เป็นเดือนกว่าแล้วครับ ตัวนี้ คู่เก่งขยันครับ ตัวนี้ เสียงกลางผ่านขึ้นไปใหญ่พุ้นแล้วครับ นกตัวนี้ คารมก็ดีครับ สุดยอด ปันให้อาจารย์เพิ่นไปฟังเสียงครับ เพิ่นบ่ได้ต่อครับ เพราะว่าเพิ่นว่าอายุหลายแล้วครับ ตัวนี้ ตัวน้อยจับครับ เข้ากล้องครับ เดี๋ยวสิเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนให้เพิ่น เดี๋ยวผมสิโทรไปคุยเพิ่นก่อนครับ ก่อนสิเปลี่ยนนก เดี๋ยวเพิ่นสิเว้าเอาครับ ผมสิให้ตัวใหม่ครับ ที่ดีกว่าหั้นครับ บ่ดีบ่ให้ดีกว่า ตัดปัญหาออกครับผม มีหมายเลขเลยครับเด้อ ตัวนี้ จักเลข เดี๋ยวผมเบิ่งให้ก่อน มันเหลื่อมครับ 74 ครับ ตัวนี้เสียงกลางครับ นกท่งครับตัวนี้ โตใหญ่ครับ ก็ได้เดือนกว่าๆ ครับ ตัวนี้มีบัวแต้มเด้ออาจารย์เด้อ นกตัวนี้ คู่หลายครับตัวนี้ แบ่งปันเพิ่นไปเลี้ยงครับ โตใหญ่สมบูรณ์ครับ นกบ่มีรอยตำหนิเด้ออาจารย์เด้อ หางก็จะมีละ ส่วนโตที่สิส่งให้เพิ่นตัวที่สองนี่มันบ่กินอาหาร ผมเบิ่งเลย กินก็กินน้อยๆ อะ กินพอบ่ตายอะ ผมบ่กล้าส่งครับ มันจ่อย ย้านมันตายกลางทางครับ เดี๋ยวผมสิโทรคุยเพิ่นแล้วสิเปลี่ยนเคมตัวใหม่ให้เพิ่นครับ ผมก็บ่ได้จับเบิ่งนกครับ เอาเข้ากล้องกันเลยครับ ตัว ไปจังหวัดนครปฐมครับ เพิ่นสั่งเป็นรอบที่สองนะครับ เป็นจั่งใดเสียงใหญ่ แต่หาเสียงใหญ่ให้เพิ่นบ่ได้ครับ ผมว่าสิมีแต่เสียงกลางคานขึ้นใหญ่ เพิ่นบ่เอาครับ โอเคครับ แต่เสียงน้อยเพิ่นบ่เอาครับ รับประกันบ่แม่นเสียงน้อยครับ นกเสียงกลางขึ้นครับ เสียงใหญ่กว่าบักมิตรภาพครับตัวนี้ บักมื้อนั้นกับบักมิตรภาพแหละครับ โตใดตัวนี้ นกตัวนี้ ปันกันเลี้ยงเหลือครับ เฮาพอได้หาได้อยู่ หาเอาใหม่ครับ นกตัวนั้นบ่ค่อยขันอยู่ในเฮือนครับ นกซ้ำผมตัวที่ผมสิเคมให้เพิ่นไว้ ติดไว้ข้างหนึ่งก่อนครับ คุยโทรศัพท์ก่อนเด้อครับ โอเคครับ โทรหาเพิ่นแล้วครับ เมื่อกี้บ่ติดครับ สองเทื่อโทรเพิ่นบ่รับสายครับ โอ้ย ผมก็บ่จักแนวสิเว้าบาดนี้ เอ้า ตัวนั้นมันเป็นแค่นกเชลยครับ เป็นนกป่า เอานกไอ้พร้อมฝึกผมให้ไปเลยครับ ตัดสินใจเอาตัวที่มันดีกว่าหั้นให้ครับ นี่ครับ นกตัวนี้อายุปีปลายแล้วครับนี่ เสียงกลางครับ เสียงขันนวลๆ ม่วนๆ ขันแล้วครับ ออกฝึกเทื่อสองเทื่อแล้วเด้อครับ เด้อนกตัวนี้ บ่จักแนวผมก็ได้ แบ่งปันให้เพิ่นเลย เอาตัวดีๆ ให้ครับ เบิ่งนกครับ สนับปงสนับปีก นกบ่แม่นนกขี้ถิ่มเด้อครับเด้อ นกฝึกที่พร้อมฝึกผมแล้วนี่ เป็นนกต่อในอนาคตผมนะ เบิ่งสนับปีกสนับเปิกครับ คักครับ กุ๊กเดียวครับ ตัวนี้เสียงกลาง ขันม่วนๆ เลยแหละครับ ตัวนี้ เสียดายบ่เป็นแล้วครับ ตัวนั้นมันบ่ดี คันเอาให้ไปมันสิตายครับ มันจ่อยครับ ผมบ่ได้เว้าเอาเด้ครับ อันนี้ก็ได้ โอ้ย ใจก็บ่อยากเอาให้แล้วครับ ตัวนี้ แต่เฮ็ดจั่งใด นกที่สิเอาให้เพิ่น ผมบ่ได้จับเบิ่ง หากก็ได้ต่อมาได้สามมื้อสี่มื้อ มันจ่อยแฮงครับ ขึ้นคอนก็บ่อยากหวิด บัดนี้มื้อนี้บัด คันจะเอาให้แบบเพื่อขี่รถฮอดจังหวัดนครปฐม ว่ามันสิจ่อย เดี๋ยวดีบ่ดีมันสิตายกลางทางไป โอ้ย หลุบปีกเพิ่นมันสิเว้าขวัญอีก ตัดปัญหาครับ แบ่งให้ตัวนี้เลยครับ นกพร้อมฝึกของผมนะครับ อายุกงกับปีปลายแล้วครับ ตัวนี้เสียงกลางครับ นกงามๆ เลย เอาให้อาจารย์เพิ่นไปเลี้ยงไปเกือไปฟังเสียงครับ เพิ่นบ่ได้ต่อนะครับเด้อ อาจารย์ท่านนี้นะครับ เพิ่นเอาเมือฟังเสียงครับ เอาจับนกกันเลยครับ บ่เอาหลายอะ ค่ำแล้วครับ 5 โมงกว่าแล้ว รถสิมาแล้ว เสียดายบ่เป็นครับ แบ่งปันกันไปหลิ้นครับ เฮาหาได้หาเอาใหม่ครับ มิตรภาพมากกว่าครับ จับนกเพิ่นก่อน นกตัวนี้นกบ่จ่อยนะครับ นกตัวนี้ เดี๋ยวผมจับให้เบิ่งเลยครับ ตัวตนนกครับ ตัวนี้กุกเดียวครับ นกฝึกครับ ตัวนี้สถานะนกฝึกเด้อครับเด้อ แข้งใหญ่ ตีนใหญ่ นิ้วครบ หางหักครับ นกตัวใหญ่ เสียงกลางขึ้นครับ เสียงกลางนวลๆ ขันม่วนๆ ครับ ตัวนี้ สนับปุงสนับปีกแน่นปึกครับ ตัวนี้ อายุก็ได้ปีกว่าแล้ว ออกฝึกเพนียดสองเทื่อแล้วครับ ตัวนี้ขันแล้ว แต่ไปอยู่นำเพิ่นเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางสิขันหรือบ่ขันก็ยังบ่จักครับ ให้เวลามันเด้อครับเด้อ บางเทื่อมันก็ต้องใช้เวลาครับ นกเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางครับ ตัวนั้นเนี่ยบ่ให้เด้ออาจารย์นะ จ่อยแฮงครับเนาะ บ่เว้าแล้วครับ เอานกเข้ากรงเลยครับ เปลี่ยนให้เลยครับ โทรบ่รับครับ ผมก็แบ่งปันเอา แบ่งเอา เอาซ้ำ แบ่งปันได้หั้นละครับ ตัวใดเป็นตาให้ผมก็ให้ บ่เป็นตาให้ก็บ่ให้ครับ มันสิตาย ตายมาแล้วมันเว้ากัน มัน โอ้ ยากครับ ตัวนี้ดีกว่าตัวนั้นก็แล้วกันครับ ตัวนั้นแค่นกใหม่ครับ สถานะมันนกใหม่ครับตัวนี้ แต่ตัวนี้มันอายุปีกว่าแล้วครับ ขันคู่แล้ว ตัวนี้หลิ้นแล้ว เปลี่ยนให้เพิ่นเลยครับ เพิ่นเคยซื้อนกผมสองเทื่อแล้วครับ อาจารย์ท่านนี้ครับ เพิ่นบ่ได้เอาไปต่อหรอกครับ เพิ่นว่าเอาเมือฟังเสียงเนาะ แบ่งให้นะอาจารย์เด้อ เอาของดีให้เลยครับ แนวสิเอาได้ ครับ เพิ่นติเพิ่นหนิงมาก็แล้ว โอ้ย บ่เปลี่ยนนกว่า เพราะว่า โอ้ย ยอมครับ มื้อนี้มันจ่อยแฮง เดี๋ยวผมสิจับให้เบิ่งนะครับเด้อ ว่ามันจ่อยแฮงส่ำใดตัวนั้น โอ้ย ตายแล้ว โทรไปหาเพิ่นก็บ่รับครับ มันบ่ได้ รถก็สิมาแล้วบัด ขออนุญาตเปลี่ยนให้เลยนะครับ เอาตัวดีๆ ให้ไปเรียกให้ฟังเลยครับ ตัวมีปอกขา นกเชลยนะครับเด้อ ตัวบ่มีปอกขานี่ คือนกไอ้พร้อมฝึกครับอาจารย์ ขันแล้วครับ เสียงกลางผ่านไปใหญ่ครับ กุ๊กเดียวตัวนี้ โอเคครับ เลี้ยวแล้วครับ ทั้งไอ้สามกล่องนะครับ มื้อนี้ส่งสามกล่องนะอาจารย์เด้อ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาให้จับให้เบิ่งครับ โอ้ นกก็จ่อยแท้ตัวนี้ บ่กินเหยื่อ กินก็กินพอบ่ตายอาจารย์เอ้ย คือว่าแนวใด ผมก็จ่อย ยามมันไปบ่รอด ยามมันตายกลางทางครับ ทีนี้คานขึ้นโคน ทีนี้ เอ้า มื้อเช้านี่คืออันยังหันๆ เนี่ยพอ นกโตจ่อยก็แท้อาจารย์นี่ เห็นฮอดคม หลังคมเลย จ่อยครับ นกก็ได้ มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง นกก็คักอยู่ดอก นกก็ได้ โตเป็นสวย โตเสียงใหญ่มื้อนั้นแหละครับ ตัวนี้ก็ได้ ผมก็อยากให้อยู่ครับ ยามมันตาย บ่แม่นหยังดอก ถ้ามันรอด เพิ่นคิดฮอดคิดถึงเพิ่น ให้เพิ่นโทรมาครับ เดี๋ยวสิเก็บมาให้ ถ้ามันรอด ถ้าอาจารย์เพิ่นคิดฮอดคิดถึงมันก็ได้ ถ้ามันรอด ถ้ามันเหลือ ผมก็สิแบ่งให้เพิ่นคือเก่าครับ เดี๋ยวผมให้มันรอดก่อน ผมสิป้อนอาหารก่อนครับ ตัวนี้ เออ นกก็งามเลยครับ บ่แม่นนกขี้ร้ายเด้อครับ โอเคครับ เก็บไว้ตัวนี้ โอ้ย บ่ผ่านตัวนี้ โอเคครับ เก็บนกเรียบร้อย เข้ากล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามกล่อง ปลายทางนครปฐม ตัวหนึ่งก็ไปอยุธยา อีกตัวหนึ่งก็ไปเพชรบูรณ์ครับ นกอาจารย์เพิ่นจะเบิ่งใกล้ ผมก็มาให้เบิ่งก่อน พม่าครับ ตัวนี้ หมารำวงครับ ตัวนั้นไก่เชิงครับ ก๋อยครับ ตัวเหลืองๆ นะ ให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับ เบิ่งรับชมตอนเอาขึ้นรถกันเลยครับผม โอเคครับ รถมาฮอดแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ปลายทางทางจังหวัดนครปฐม นครนายก อีกอันหนึ่งครับ ไปเพชรบูรณ์ ถ้ารับได้เลยครับผม มื้อนี้สามทางครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่อุดหนุนครับ ขอบคุณครับผม